มาเรียนรู้นะครับ การปลูกทุเรียน บนพื้นที่นาดินเหนียว อากาศร้อนไม่มีต้นไม้มาบังร่มให้นะครับ ซึ่งเป็นการปลูกทุเรียนที่ยากที่สุด ที่อุตรดิตถ์อำเภอตรอน หมู่ที่ห้า ตำบลบ้านแก่ง ส่วนนี้ ดรกร สุขเกษม ใช้เป็นสถานที่เรียนรู้การใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เพียงอย่างเดียว ดินที่ท่านเห็นอยู่นี้นำมาจากการขุดบ่อกักเก็บน้ำ เป็นดินก้นบ่อ ไม่มีสารอาหาร ไม่มีหน้าดิน อินทรีย์วัตถุแทบเป็นศูนย์นะครับ ก็ปล่อยให้สภาพมีหญ้าขึ้นนะครับ ก็มีการตัดอย่างที่เห็นนะครับ ตัดหญ้าให้เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่หน้าดิน และมีการใส่โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หนึ่ง ขวด ต่อ สิบ ไร่เพื่อมาลดราดนะครับ สิบ ไร่นี้ก็คือเราใส่เป็นในบ่อเลย หนึ่ง ขวด เราก็นำมารดต้นทุเรียนต้นพืชของเรา แต่พื้นที่นี้มี ยี่สิบ กว่าไร่ใส่ไปสองขวด ทุก สิบ วันครับท่านผู้ชมครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับ เนื่องจากต้นทุเรียนไม่ตาย แต่ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ เนื่องจากดินอินทรีย์วัตถุมีน้อย เราไม่ใส่ปุ๋ยครับท่านผู้ชม ต้องการทดสอบผลิตภัณฑ์ ธาตุอาหารพืชในประเทศไทย ดินของเรามีธาตุอาหารครบถ้วนนะครับท่านผู้ชม ในอากาศก็มีสามธาตุด้วยกันนะครับ คาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน นี่ก็มีในน้ำเนี่ย ในอากาศ ในมีออกซิเจน มีคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ที่พืชใช้ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ในหลักวิชาการก็มีประมาณ สิบเจ็ด ธาตุนะครับ บางที่อาจจะบอกว่ามี สิบแปด ธาตุก็ได้นะครับ ก็เพิ่มธาตุอาหารจำเป็นเข้าไป แต่ในโลกนี้ก็มีเกือบร้อยธาตุนะครับ เก้าสิบ กว่าธาตุ แต่ธาตุที่จำเป็นก็มีประมาณ สิบเจ็ด ธาตุนี่แหละครับ มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุหลัก มีความจำเป็นมาก แต่มีในดินอยู่แล้วท่านผู้ชม ธาตุอาหารรองก็มีซัลเฟอร์ แคลเซียม แมกนีเซียม นะครับ ก็มีในดินเหมือนกัน ธาตุอาหาร ธาตุเสริม หรือว่าจุลธาตุมีเหล็ก โบรอน สังกะสี นะครับ คลอไรด์ ทองแดง แมงกานีส โมลิบดีนัม นิกเกิล นั่นก็คือธาตุอาหารที่มีอยู่ในดิน เพียงแต่ใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ไปปลดปล่อย ให้แก่พืชนะครับ นี่คือหลักการต้องการให้ท่านผู้ชมเห็นว่า โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชเป็นหลักเลยครับท่านผู้ชมครับ แต่ รอสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้พืชเขียวได้ แต่ มีการ ปลูกต้นทองหลาง บนหัวร่องทุกร่องนะครับ เพิ่งปลูกนะครับ เพื่อให้ เพิ่มไนโตรเจน จะทำให้พื้น ทัศนียภาพหรือว่า มอง ดูเป็นสวนมากขึ้น และ ให้ไนโตรเจน ทำให้ทุเรียนเขียว มากกว่านี้ นะครับ เนื่องจากต้นทองหลางโตเร็วครับท่านผู้ชม เราได้ทดลองมาแล้วหนึ่งปี โอ้โตดีมากเลย เราจึงตัดสินใจ ปลูกเป็นขอบ สี่เหลี่ยมเลยครับ จะให้ใบตกลงไปในน้ำ และมี ร่มเป็นร่มเงาให้นะครับทำให้บรรยากาศมีความชื้นสัมผัสมากขึ้น เพิ่มไนโตรเจนในพื้นที่นะครับ นี่นะครับ เราได้ปลูกทองหลางไป ทองหลางนี้เป็นทองหลางน้ำนะครับ นี่แหละครับเป็นเคล็ดลับ นำเสนอแก่ท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันนะครับในการจัดการสวนของดร.กร สุขเกษม โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ช่วงนี้มีโปรโมชั่นหมดเขตวันที่หกตุลานี้แล้วหนึ่งลังแถมหนึ่งลัง เจ็ดพันสองร้อย ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง อาร์ เล็ก ดี เล็ก อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง คือ ไอ ดี ไลน์ ชื่อผลิตภัณฑ์เลยครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มีความแตกต่างจากกรดอะมิโนทั่วไปคือให้ออกซิเจนครับท่านผู้ชมให้ออกซิเจน ในดินในน้ำและทำให้พืช ได้รับประโยชน์สูงสุดครับท่านผู้ชมครับ